อะไรกันครับเนี่ยประเทศแห่งโลกอนาคตอย่างกัมพูชาล่าสุดได้มีการผุดไอเดียเจ๋งออกมานะครับนั่นคือป้ายโฆษณายี่ห้อเบียร์แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต้องเสียเงินค่าไฟสักกะบาทโอ้ยอะไรมันจะฉลาดเฉลียวขนาดนั้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่มันก็มีเกี่ยวข้องกับไทยเรานิดนึงนะครับคือต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสัก2เดือนที่ผ่านมานะมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งเคยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ตั้งคำถามเอาไว้ว่าตอนที่เขาอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาไม่เคยเห็นป้ายโฆษณาพวกเครื่องดื่มมึนเมาในประเทศไทยสักกับป้ายเลยนะครับซึ่งเขาค่อนข้างจะตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเพราะกัมพูชาเนี่ยป้ายอะไรแบบนี้คือมีแทบจะทุกถนนหนทางขนาดป้ายตามต่างจังหวัดซอยเล็กซอยน้อยก็ยังมีป้ายโฆษณาเบียร์โฆษณาเหล้าซึ่งถ้าถามว่ามันแปลกหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าสำหรับที่กัมพูชาก็ถือว่าไม่แปลกนะครับเพราะธุรกิจเบอร์หนึ่งที่กัมพูชาทำแล้วเอาไว้ขายคนในประเทศไม่มีการส่งออกนั่นก็คือธุรกิจของมึนเมานั่นเองคิดดูสิธุรกิจของมึนเมามันฮิตขนาดไหนขนาดชื่อวัดอังกอร์ ยังเอามาตั้งเป็นชื่อยี่ห้อเบียร์รวมถึงหนุมานด้วยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นเบียร์กันหมดซึ่งตรงนี้นี่แหละมันก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งรัฐบาลกัมพูชาก็เลยมีการเอาพวกป้ายเหล้าหรือว่าของมึนเมาเนี่ยออกจากตามหัวเมืองที่เป็นแหล่งธุรกิจต่างๆนะครับซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นข่าวดังขึ้นมาครั้งหนึ่งแต่ว่านาก็ไม่ได้ทำข่าวว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยทำเหมือนประเทศไทยเราอีกแล้วนั่นก็คือเอาป้ายเหล้าป้ายเบียร์ออกแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เพราะธุรกิจหลักและใหญ่ที่สุดในเขมรก็คือธุรกิจเหล้าและเบียร์และสุดท้ายก็เลยมีการทยอยเอาป้ายเก่าๆเนี่ยมาติดกันใหม่นะครับเพียงแต่ทว่าล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมามันมีการโฆษณาป้ายของมึนเมาที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เวลาติดป้ายเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบก็คือป้ายเปล่าๆที่เป็นแบบป้ายอลูมิเนียมอีกอย่างหนึ่งก็คือป้ายแบบที่มันเป็นป้ายไฟนะครับกลางคืนก็จะเห็นดูเด่นเป็นสง่าขึ้นมาซึ่ง2ป้ายนี้ตอนนี้ก็กำลังจะกลายเป็นป้ายรุ่นเก่าเพราะล่าสุดป้ายได้ถูกอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยเพราะเบียร์ยี่ห้อแก๊งสเบิร์กได้มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับว่าบริษัทของพวกเขาเป็นบริษัทที่ได้อัปเดตป้ายสินค้าของพวกเขาเป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์เป็นที่เรียบร้อยนั่นคือเวลาป้ายที่มันจะมีไฟโชว์ขึ้นมาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟจากทางรัฐบาลอีกต่อไปจะเป็นการใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เก็บพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้ในตอนกลางวันที่แดดมันเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วตอนกลางคืนป้ายมันก็จะทำงานตามระบบโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอเบียร์แก๊งสเบิร์กเนี่ยจริงๆเป็นเบียร์ยี่ห้อใหม่ที่เพิ่งจะทำตลาดที่กัมพูชานะก็สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเบียร์ยี่ห้อนี้เนี่ยช่วงนี้พยายามเป็นสปอนเซอร์โน่นนี่นั่นค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นรายการมวยรวมไปถึงการปล่อยข่าวออกมาด้วยนะครับว่ากำลังจะนำศิลปินอย่างไซศิลปินของเกาหลีจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่กัมพูชาซึ่งคอนเสิร์ตก็จะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับ และถ้าไซจะมาจัดคอนเสิร์ตที่กัมพูชาจริงๆ เขาก็จะเป็นศิลปินเคป๊อปอย่างเป็นทางการของเกาหลีใต้ที่มาจัดคอนเสิร์ตที่กัมพูชา ก็น่าจะได้รับความสนใจจากคนเขมรพอสมควร เพราะในช่วงหลังๆคนเขมรก็บอกเองว่ากำลังจะทำแคมเปญแบนศิลปินไทยแบนดาราไทยแล้วก็จะไปสนับสนุนศิลปินเกาหลี ยังไงก็ขอให้ได้สมดังหวังปรารถนากันละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆเกาหลีก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน ถึงขนาดที่จะต้องหาตลาดใหม่อย่างเช่นกัมพูชา เพราะตลาดที่ไทยเนี่ยในตอนนี้ก็ถือว่าซบเซาไปมาก ถึงจะพอมีแฟนเคป๊อปตัวจริงอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระแสเคป๊อปเนี่ยมันลดถดถอยลงไปค่อนข้างจะมาก เอาตรงๆ ตอนนี้ขนาดน้าเองเนี่ย สมัยก่อนก็ฟังเกาหลีนะครับ ฟังเคป๊อปฟัง GOT7 ฟัง BTS แม่พูดมาเนี่ยก็อายปากตัวเองเหมือนกันนะ แต่ก็เคยเป็นติ่งมาก่อนนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เลิกตามกันไปบ้างแล้ว จะเหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งวงเท่านั้นก็คือ ILLIT ที่นะยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะโมกะ ซึ่งหลังจากที่มันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางเว็บไซต์แล้วก็เพจของเบียร์แกงสเบิร์กนะครับว่าได้อัปเดตป้ายโฆษณาของพวกเขาเนี่ยว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์เป็นที่เรียบร้อย คนคอมเมนต์ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังคอมเมนต์ของคนคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรไว้บ้าง อยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยอย่างฮาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาอีกแล้ววิธีใหม่ในการหลอกให้คนรุ่นใหม่ของเขมรกลับไปกินของมึนเมาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเบียร์ยี่ห้อนี้เป็นของนักการเมืองนี่สรุปแล้วคนใหญ่คนโตของเขมรไม่มีธุรกิจอื่นจะให้ทำเลยหรือไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะดีกว่าถ้าเปลี่ยนจากป้ายของมึนเมาเป็นธงเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศอื่นยกตัวอย่างไทยแลนด์พวกเขาไม่มีการโฆษณาป้ายของมึนเมาอะไรแบบนี้นะเพราะพวกเขาไม่สนับสนุนให้ประชาชนของพวกเขานั้นดื่มของมึนเมาแตกต่างกับกัมพูชาที่สนับสนุนเต็มที่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกอับอายต่อประเทศไทยมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่คนเขมรจะเลิกหลอกลวงคนเขมรและเลิกมอมเมาคนเขมรด้วยกันเองสักกะทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยชอบล้อเราว่ากลางคืนกัมพูชาเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมืดสนิทเขาชอบเอารูปประเทศของพวกเขามาล้อในโลกโซเชียลแต่ถ้ามีไฟแบบนี้มันก็น่าจะช่วยประเทศของเราให้มีแสงสว่างมากยิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าภูมิใจมากเลยใช่ไหมกับการมอมเมาให้เยาวชนของเรานั้นดื่มของมึนเมาหรือพวกคุณเป็นห่วงว่าในอนาคตหมอจะไม่มีงานทำโรงพยาบาลจะไม่มีคนป่วยถึงได้พยายามให้คนนั้นดื่มพวกของมึนเมาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาน่าจะเป็นประเทศเดียวที่ผุดไอเดียออกมาแบบนี้มีที่ไหนป้ายโฆษณาของมึนเมามันทำลายร่างกายคนแต่ดันใช้พลังแสงอาทิตย์หรือว่าพลังงานสะอาดมันสวนทางอะไรกันขนาดนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไอเดียดีแต่ติดที่ทำไมถึงไม่ทำเป็นไฟส่องถนนหนทางตอนนี้ไฟถนนมันมืดมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อก่อนไม่ชัดตอนนี้ชัดแล้วนะไม่ได้หมายถึงถนนหมายถึงป้ายเบียร์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากเวลากลางคืนที่ไม่อยากจะกินของมึนเมาอยากจะพักผ่อนในตอนนี้คงจะอยากกินกันบ้างแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารับประกันได้เลยเรื่องอะไรแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่เวียดนามและประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกอายมากๆนะที่เวลามีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาที่ประเทศเรา พวกเขามักจะถามเหมือนๆกันคือทำไมมันถึงได้มีป้ายเหล้าเบียร์อะไรมากมายขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขนาดก่อนหน้านี้คนเขมรก็กินเหล้ากินเบียร์กันทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีป้ายโฆษณาแบบนี้สงสัยมันจะหนักขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพราะแบบนี้ไงเยาวชนของเราถึงไม่ค่อยจะตั้งใจเรียน เพราะมีป้ายแบบนี้แหละที่พร้อมจะมัวเมาเยาวชน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงแม้จะไม่ค่อยสนับสนุนกับการโฆษณาเบียร์ในครั้งนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากป้ายนี้ไปติดอยู่สถานที่ที่มันค่อนข้างจะมืดมันก็พอจะช่วยให้อุ่นใจบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อไหมสักพักแผงโซลาร์เซลล์ก็จะหายหมดเพราะคนเขมรนี่แหละปีนขึ้นไปขโมย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วมันห่วยแตก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจบางคนโทษว่าป้ายเป็นการมอมเมาประชาชน แต่ที่จริงคนเขมรทั้งประเทศก็กินของมึนเมากันเป็นประจำอยู่แล้วนี่ จะมาโทษป้ายได้ยังไง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ อย่างที่บอกนะคนเขมรก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการเอาป้ายอะไรแบบนี้ มาติดสักเท่าไหร่นะครับ เฉลี่ยคอมเมนต์ก็ประมาณสัก 95% เลยนะที่ไม่เห็นด้วย แต่ก็มีเห็นด้วยประมาณสัก 5% นะครับ ประมาณว่าอย่างน้อยๆถ้าป้ายนี้มันไปติดในบริเวณที่มืดๆเนี่ย มันก็พอจะช่วยให้แถวๆนั้นมันสว่างขึ้นมาได้นะครับ ก็นานาจิตตังนะสำหรับความคิดเห็นของคนเขมรเขา แต่ถ้าถามว่าแล้วน้าล่ะมีความคิดเห็นยังไงน้าก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ คือถ้าคนมันจะซื้อกินเนี่ยไม่ว่าจะมีป้ายหรือไม่มีป้ายยังไงคนมันก็กินอยู่แล้วนะครับ ก็ดูอย่างที่ไทยแล้วนี่สิ ขนาดไม่มีป้ายนะก็เห็นว่าตามสถานบันเทิงหรือว่าตามร้านโชห่วยอะไรแบบนี้ ยังคงมีการอุดหนุนสินค้าอะไรแบบนี้ตามปกติ นี่ขนาดประเทศไทยเลิกทำป้ายมานานมากๆแล้วนะ คนก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม คือคนมันจะกินมันก็กินนั่นแหละ ส่วนคนไม่กินทำยังไงมันก็ไม่กิน แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ